ก็วิธีการนะครับ ตอนนี้มันพับแนวนี้นะ กางขึ้นมาครับ แล้วก็ล็อก ล็อกแบบล็อกเลยอ่ะ มันมี auto lock ตรงนี้นะ แล้วก็กางออกมาเลยครับ อย่างนี้นะ ดึงตัวนี้ออก ปึ๊บ แล้วก็ล็อกคอล่าง มีขาตั้งนะครับ ดึงหลักอานขึ้นมา แล้วก็ กางบันไดครับ เสร็จพร้อมปั่นแล้ว เวลาเก็บนะครับ บันไดอยู่ทิศนี้ ทิศนี้นะ แล้วก็ดึงตัวล็อก พับลงครับ ล็อกเข้ากับแม่เหล็ก ครับ กดหลักอาน ยึด แอนแนวนี้ไม่ต้องตั้งอะไรแล้วนะ กดสลัก พับ แล้วก็เก็บ บันไดยก เรียบร้อย